ผมเห็นหลายคนนะครับที่สอบถามมาเนี่ยนะฮะในเรื่องของบัญชีใช่ไหมครับ บัญชีเนี่ยเราสมควรที่จะต้องไปปิดบัญชีไหม ต้องเปิดใหม่ไหมนะครับ ก็อย่างที่เราไลฟ์สดพูดคุยกันนะฮะในการปรึกษานะครับ ใครที่เป็นบัญชีนะครับ ผูกกับเงินเดือน ไม่ว่าจะเป็นโรงงานหรือบริษัทเนี่ยนะครับ เงินเดือนออกเนี่ยมันจะพ่วงเข้าบัญชีเลย หรือใครเนี่ยที่กำลังทำ statement นะฮะบัญชีหมุนเวียนนะครับ ออยากไปกู้นู่นกู้นี่ก็คืออัพบัญชีทุกเดือนอะไรประมาณนี้ คุณไม่ต้องไปเปลี่ยนบัญชี คุณไม่ต้องไปปิดนะครับ คุณกลัว นะฮะกลัวในเรื่องของพวกแอปเงินกู้เถื่อนเนี่ยมันจะมีผลกระทบกับบัญชีของคุณหรือเปล่า มันจะหักเงินจากคุณหรือเปล่า จะดูดเงินได้หรือเปล่า แล้วบัญชีเราเนี่ยจะมีปัญหาไหม ไม่มีนะครับ มันไม่ใช่พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับที่เกี่ยวกับ การส่งลิงก์ให้คุณนะครับหรือให้เลข โอ ที พี ไปให้มันนะฮะเงินเราเนี่ยจะโดนดูดออกบัญชีนะครับมันคนละเคสกัน คนละเคสกันนะครับ ย้ำนะครับคุณไม่ต้องกลัวในเรื่องของบัญชีตัวผมเองเนี่ย ไม่เคยปิดบัญชีเลยนะครับไม่เคยเลย ไม่ต้องสนใจครับ แล้วการที่จะหักเงินเดือนคุณได้เนี่ย มันต้องเป็นหนี้สินของธนาคารเท่านั้นนะฮะที่ถูกต้องตามกฎหมายจะต้องมีการเซ็นลายลักษณ์อักษร เป็นหนังสือ นะฮะเพราะยุทธก็เคยผ่านมานะครับ ก็กู้มาธนาคารสีเขียว สีม่วงนะครับนะฮะแต่บางตัวมันก็จะเป็นแอป แอปที่อยู่ในแอปธนาคารของเรานั่นแหละที่เราจะกู้กันเนาะก็สำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาพูดเรื่องนี้แล้วกันนะฮะใครที่กู้ของธนาคารนะฮะมีรูปแบบในการโฆษณาเนี่ยที่มันเป็นรูปธนาคารอันตรายมากๆนะครับมันจะชวนคุณเนี่ยไปสมัครกรอกข้อมูลเนี่ยทางไลน์ แล้วคุณก็โดนมิจฉาชีพโดนหลอกให้โอนเงินก่อนนะครับ สรุปคือ ไม่จำเป็นต้องไปปิดบัญชีหรือเปลี่ยนบัญชีใหม่นะครับไม่จำเป็นนะคุณไม่ต้องกลัวครับใช้อันเดิมนั่นแหละเห็นน้องๆสอบถามเข้ามาเนี่ยเนาะว่ามีการกู้กับสหกรณ์ด้วย มีการพ่วงบัญชีในโรงงานบริษัทด้วยเป็นเงินเดือนว่างั้นเถอะนะครับไม่เป็นไรครับคุณไม่ต้องปิดไม่ต้องซีเรียสครับมันคนละเคสกันคุณไม่ต้องกลัวแอปเงินกู้พวกนี้มันดูดเงินคุณไม่ได้มันคนละเรื่องกับพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ โอเคนะครับ